สิมีปัญหาอย่าง
มึงทำใจบ่ได้เอาตัวโคงเป็นพระเอก
ปาด
ตามสเปกมันบ่ใช่เป็นดาวร้ายอย่างเดียว
มาเก่าหนาแถมมีหอดก่อนล่ำบัดเนี่ย
เลี้ยวบังหน้าพระเอกแล้ววึงเลยเกิดสงสัย
รอติ
เป็นจังไหนเนาะบอยบอกวึงมาเดี๋ยวนี้
เอาก็เป็นพระเอกก็ยังวะ
ว่ามาแปดปีแล้วที่กัดใจนั่นบ่ ปีที่เก่าจังคิดพอมันเท่าแล้วบ่อยากอายกันบ่ โอ้ยมาเซ็งแท้
ฉากนี้เปลี่ยนตัวพระเอกนะครั้บ
โอ ย
เป็นบอยศิริชัย
ข่อยเป็นนางเอกเจ้าสิมาเป็นพระเอกคู่ข่อยมันบ่สมควรกัน
บอยศิริชัยเป็นพระอภัยนี่
เว้าตำปลาตำเมี่ยงไปยังมีความสบายใจอยู่ติเดี๋ยวนี้
เป็นก็เป็นกันนะอุ้ยไม่ทำนี่เป็นตาย่านเนาะนี่กองกระดูกนี่น้ำจำนี่คนขาจากหมาเนี่ย
แนวใดบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนี่ย
แม่นอุ้ยอยากเก่งอีหลีเนาะอุ้ยถอดดวงใจไปโขดหินแล้วก็ถอดหีกวางไว้ก็ได้
เอา
ป๊าด
จังใดจังวางซ่าน โมโหเป็นตะไนแท้
อุ้ยกวางเอเล่
มันเป็นแนวถอดได้อยู่ติเดี๋ยวนี้
โอ้ยกับแม่นคักๆหียักษ์คักๆนี่ตุ้มหอยขั้นเนี่ย ข่อยบ่ได้จั่วเด้ข่อยมาเห็นมาแล้วแหม
มันบ่มีในตำราใดดอกนางผีเสื้อสมุนนี่ถอดกองดวงใจไว้ทึ่งเขาหินทึ่งเขาพระสุเมน แต่ว่าแนวอื่นนี่ถอดบ่ได้อันแนวเจ้าเห็น บ่แม่นน้องงัวติ
เอาหีไผขันกวางอยู่หั่น โอ้ยข่อยบ่เบิ่งค่ะ ตายแล้ว
ไม่หยัง
หีข่อยเสียแล้ว โอ้ยยังจะใคร
โอ้ยหนาวหนาวจังสิคือสิย้อนอ่านตันอยู่เนาะ
มันมายอน โอ้ยมันหมกหัวค่ะ
บึงเอ้ย
ค่ะ
สมุนทั้งหลาย
ค่ะ
นี่พวกเราตกอยู่ในชะตากรรมจักสิตายมือนี้มืออื่นหากอยู่แบบนี้คงจะเป็นไปบ่ได้อาจสิตายได้อย่างแน่นอนหาวิธีกลับขึ้นเมืองมนุษย์เปิดปากธรรมกลับขึ้นสู่เมืองมนุษย์แล้วไป
ป้าป้าไป
ไปเปิดปากธรรมแล้วซอยกัน
ออกก่อน
เฮ้ย
แม่มึงเหี่ยวแตกเลย
โอ้ย มึง
แตกอีหลีต้นละนี่
มึงจะว่าความจริงไปรอด
เหี่ยวเหี่ยว
เหี่ยวจะได้คือมีตอนออกมานั่งเดี๋ยวนี้
อุ้ยขี่พ่อม
ทุเรศเนาะเจ้านี่เฮ็ดหยังมึงนึงอะน่ะ
ออกกำลังกาย
เฮียนบ่ละบ่มันคิดสิออกจากถ้ำนี่เด้
พอก็หันพระโอรสเพิ่นว่าอุ้ยพระนางอย่างมาเป็นตาขี้ดีแท้
ปาดวางสั้นวะ
ว่าอีหลีติเบิ่ง
น่ะหน้าผากว่าสารบ่แม่นพูน
แต่ผากบ่หลอกลวงก็แล้วกันรุ่นนี้
ตัดช่องหน่อยสะพอโตครับเถอะ
ว่าไปยืนอยู่ไกลแท้ พี่ไปค่ะ
มาแล้ว
เอาไปกอดกันบาดนะกอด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 
โอ้ย
เป็นแต่ย่านกระดอกกระเดียนแต่เดี๋ยวนี้
ยังเป็นยังมืดคือคือมาก ยังไม่อยู่ไกลหลายถอ
แม่
หูจักว่าคนยานเดี๋ยวนี้
เอาสิมายานกันจังได้บ่ลืมกันจักเม็ดทีเดียวนี้
นั่ง นั่งผีเสื้อสมุน
ว่าจังได้
ไว้เล่ากลับขึ้นไปมือมนุษย์เธอ ถอ จับเรามาอย่างดูเนี่ย
มาถามจังสันเนาะบัดนี้อีเมียจับเรามาหยังมาสันโอ้ยป่านนี้ยังบ่กูจักอยู่ไอ้ยังมาจับมาเป็นผัวจับมาเป็นผัวไอ้จังว่า
สิมาเป็นผัวเป็นเมียได้จังไดผู้หนึ่งเป็นคนผู้หนึ่งเป็นยักษ์เป็นหยังคือว่าหาเอาผัวยักษ์แถวบัวขาวนี่บ่มีติ
แม่จ๋า อยู่ทางนี้มียักษ์บ่ ฮะ มีบ่เกาะ
บ่เพิ่นมามีตำแหน่จาม
โอ้
ใหญ่ซื่อๆบ่แม่นยักษ์
ก็จะพ่อแม่นละแม่ข่อยบ่ได้ผัวเนาะบ่มียักษ์มาคือ พี่ไพขาอย่าบอกให้ไปมักผู้นั้นผู้นี้หลายต่อมือก็ยังมามักจากของนั่นเด้
มักจังไดใหญ่หายใหญ่ขาด มันสินอนน้ำกันได้บ่ใจขาดตายซะบ่
ตีความนั่นตีความนี่เดี๋ยวก็ว่าผู้ให้เดี๋ยวก็ว่าไงมาสั่น ผู้ใด เพิ่นก็มักของไงเบิดตัวแต่อยู่แต่ล่างเพียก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 นั่งอยู่พุ่นพุ่นเห็นบ่พุ่นอยู่ริมพุ่นอ่ะเพิ่นก็มักของไงเบิดตัว ขั้นบ่เสียสีเศร้าเสียงให้เบิ่ง อะขอเสียงคนมักของไงแน่แล้ว
หืม มิตรซุ่มมักย่องละห้องให้
เออจ้างกับบ่แม่นเนาะอีแม่
ความรักของเจ้ามันมากมายปานใดดุนนางผีเสื้อ
ว่ามาย่างแต่ไก่แต่น้อ พี่ เอ้ย
ทั้งห้าวอยู่
ได้รูปแล้วอีแม่
มันได้ท่าขี้มมันนะ
เสือว่าความรักนี่บ่มีขีดจำกัด รักบ่มีพรมแดนที่ยังสิมากันเพื่อดับมันยิ้มไว้ อ่านกินเฮาได้เนาะ
หรือ
ม่อมชาเนียนพระองค์แล้ว มันต่ำสูงอ่อนเท้า
แล้วมึงอวยบันไทยมาใส่เฮ้าว่ามันดาบรถสิบล้อ
ตีให้ตีขาด
มันน่ะมันย่ำยิงแขว
พี่เอ๋ย พี่จ๋า
ได้ได้เอาปัจจัยก่อน
เป็นตาได้บ่ก็โอ้ยน้ำอยู่ลงไปโนดพักได้เยอะดอก
ได้ ได้น้ำกันละ เท่านั่งตัวนี้
สัก ทุจ้า
ขอบคุณครับเอาเพิ่นให้ผมผู้เดียว
ก็อย่าเป็นนาลา โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ยกูอย่าเป็นบ่ได้
เออ
เอาคือบ่ได้
จักน้อยก็ได้
บ่ต้องเอาดอกถ้าเอาเงินเศร้าภารกิจได้หลายกว่านี้
ฝันเอาลวด
มึงจ่ายมือใด
พี่จ๋าทอดใจแล้วก็ พี่จ๋า อันหนาวหนาวจังสิแม่ ซุนคิงเขาจะบาดแม่เจ้าของ สำนีก็มีแห้งอีแม่ว้ายล่ะเอ้ยมีหน่อยกินตามหน่อยเด้อลูกเด้อมีหน่อยกินตามหน่อยเด้อ มื้อนี้กูสิรอขาของพระอภัยมณี พี่จ๋า พี่เพย
ครับผม
ว้า บางหนึ่งก็ส่งเหล็กโตอยู่บัดนี้ก็จังหวะจังสิ
โอ้ยพี่เริ่มมีอารมณ์แล้ว
พี่ไพ่ค่ะ
ครับ
บรรยากาศแบบสีเป็นแต่เสียตัวเสียตัว
อืม
ซอยเหลียน้ำท่วมจากสามประตูต่อศูนย์ได้บ่
โอ้ ยพี่ให้สี่เลย
พี่
ครับ
โอ้ย ลูกบอกว่าตอนนี้นะมันบ่เป็นตะยูตะกินแล้วได้เดี๋ยวนี้
พี่ก็บ่เป็นแต่ยุกันบักน้อยๆนี่มันแข็งกระดือแล้ว
โอ้ โอ้พี่ โอ้ย
โอ้ย เป็นยักษ์กระดอยังบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังอยู่
พี่
อะไร
คือรุนแรงแท้
โอ้พี่มักซาดิส
อัน อันซาดิสกับว่าดอกมันเป็นขึ้นหยาหยาแข็งแข็งแท้
อืม